คอลลาเจนนมผึ้งนะคะตัวนี้เรารู้ดีว่านมผึ้งเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะปกติคอลลาเจนเนี่ยเป็นคอลลาเจนเปปไทด์เนี่ยก็ว่าเลิศแล้วนะของเราใส่นมผึ้งเข้าไปซึ่งเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของเราเข้าไปอีกเพราะว่าทุกคนเนี่ยเราอยากจะมีชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดีมีชีวิตที่ยืนยาวนะคะยืนยาวแบบไหนไม่ใช่ยืนยาวแบบนั่งรถเข็นอันนั้นเราไม่เอาเราอยากมีชีวิตที่ยืนยาวแบบมีคุณภาพหมายความว่า เมื่ออายุเราสักแปดสิบเนี่ยเราสามารถทำทุกอย่างเองได้อันนั้นคือเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีแค่นี้ยังไม่พอนะคะคอลลาเจนนมผึ้งของเรานะคะเรายังมีส่วนผสม ธาตุเหล็กนะคะแล้วก็วิตามิน บี ต่างๆการบำรุงรากผมสำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะทั้งทางเรื่องของผิวพรรณนะคะบำรุงกระดูกบำรุงรากผมได้สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงหรือถ้าใครๆที่กำลังมองหาคอลลาเจนก็ ขอแนะนำคอลลาเจนนมผึ้งนะคะ